รายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ได้นัดแพทย์ให้มาดูเรื่องของอาการแผลที่มือด้านขวานะครับภายในบ้านพักในกรมทหารราบที่1มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะครับหลังจากนั้นเวลาประมาณ 10:30 น.ท่านนายกก็เข้ามาปฏิบัติภารกิจตามปกติที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีภารกิจว่าจะมีใครเข้าพบอย่างไรและจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวในพรรครวมไทยสร้างชาติช่วงบ่ายวันนี้นะครับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาววันนี้ลาราชการแล้วนะฮะเพราะว่าจะนั่งหัวโต๊ะประชุมทีมกำหนดยุทธศาสตร์และก็นโยบายแนวทางในการหาเสียพื้นที่กรุงเทพมหานครพร้อมกับคุณอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็ลาราชการเป็นที่เรียบร้อยวันที่ 7 เมษายนนี้รวมไทยสร้างชาติปราศัยใหญ่ที่กรุงเทพ
ว้า
ปักธงแล้วเนี่ยนะฮะจะเขย่าเอามาให้ได้นะครับ
ว
<laughs> พื้นที่หลายเขตเนี่ยก็ต้องไปช่วงชิงนะพลังประชารัฐเจ้าของเดิมแม้จะย้ายมาอยู่ที่นี่ก็พอสมควรนะฮะภูมิใจไทยก็อยากจะ ปักธงให้ได้
ล่าสุดประชาธิปัตย์มาดามเดียบอกว่าจะทวงคืนประชาธิปัตย์กลับมาให้ได้
โอ้โหหลังจากที่ไม่มีสักเก้าอี้
คือสนามกรุงเทพเนี่ยพี่หนุ่มคะคือด้วยความที่เป็นสนามที่เอาใจยาก
ครับ ใช่
คือคนกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะมีวิธีการคิดที่ไม่เหมือนกับพื้นที่อื่น
ไม่ใช่เบื่อง่ายหน่ายเร็วหรือไม่ใช่อะไรอย่างนั้น
ๆไอ้ประเภทที่ว่ามีบ้านใหญ่ในมือเนี่ยหักปากกาเซียนมาเยอะแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะคะส่วนเรื่องของการเมืองค่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเปิดโหมดเลือกตั้งเต็มตัวประเด็นเรื่องของนายกต้องมาจากการเป็นสสอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นคือก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินหน้าเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนายกต้องมาจากการเป็นสสแต่ว่าตอนนี้ทั้งคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
คุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ
ว่าที่แคนดิเดตนายกเนี่ย
ไม่มีรายชื่อ
อยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไปเดินเกมว่านายกควรจะต้องมาจากการเป็นสสนะรวมไปถึงเรื่องของพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ของรวมไทยสร้างชาติ
ครับ ท่านก็แจ้งแล้วล่ะเหตุผลส่วนตัว
วันนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยก็ออกมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
คุณธนกรเนี่ยบอกว่าประเด็นเรื่องของนายกต้องมาจากการเป็นสสที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดมาโดยตลอดแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยอาจจะย้อนเกล็ดพรรคเพื่อไทยได้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาไม่ได้อยู่ในบัญชีนายกเนี่ยเหมือนกับว่า ตอนที่เป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปจับจ้องจับผิดแต่พอเป็นตนเองเนี่ยมันก็เข้าตัวส่วนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ลงสสปาร์ตี้ลิสต์มั่นใจว่าไม่กระทบกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ให้เหตุผลมาโดยตลอดว่าพร้อมที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะส่วนที่ใครบอกว่าเอ๊ะมันจะทำให้ ความนิยมของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยน้อยลงไปหรือเปล่าคุณธนกรมั่นใจว่าความนิยมของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่น้อยลงไปจากประเด็นเรื่องของสสปาร์ตี้ลิสต์มันมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะคุณอุดรคือ
ครับ
นักข่าวไปถามคุณธนกรว่าการที่ลุงตู่ไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยกลัวแพ้หรือเปล่าเพราะถ้าแพ้เท่ากับว่ารวมไทยสร้างชาติไปเป็นฝ่ายค้านลุงตู่ก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้านในสภา คุณธนกรบอกไม่เกี่ยว ถ้ากลัวจริงๆเนี่ยไม่มาลงเป็นแคนดิเดตนายกให้กับรวมไทยสร้างชาติหรอกถูกไหม
ใช่ ครับขณะเดียวกันบรรยากาศของการหาเสียงวันนี้แต่ละพรรคเนี่ยนะฮะไหนๆก็รวมไทยสร้างชาติไปดูรวมไทยสร้างชาติกันนิดหนึ่งนะคุณทิพานันท์สิริชนะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับบอกว่าวันนี้ไปพร้อมกับว่าที่ผู้สมัครกรุงเทพมหานครเขตที่1สัมพันธวงศ์ป้อมปราบศัตรูพ่ายบางรักและพระนครดุสิตเนี่ยนะฮะไปกับคุณพลัดสิริกุลพิสุทธิ์นะครับก็ลงพื้นที่พบปะพี่น้องไปเยี่ยมไปดูนักธุรกิจต่างๆนานาก็ได้กระแสตอบรับดีนะฮะเพราะว่ารู้อยู่แล้วตอนนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นพรรคที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเอาละไปพื้นที่ป้อมปราบไปพื้นที่เยาวราชนี้ก็ต้องนิดนึงนะฮะเวลาเป็นเงินเป็นทอง
<laughs> อันนี้นักธุรกิจในพื้นที่เลยนะแต่คู่แข่งเยอะคุณการกนิษฐ์ก็พลังประชาเพื่อไทยใช่ไหมคะ
<laughs> คุณตะใช่ ใช่ใช่
โอ้โหคุณเจอมาศอีกประชาธิปัตย์
ใช่
เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ
เป็นพื้นที่ไข่แดงที่คนก็แย่งชิงเหมือนกันนะฮะ
<laughs>
ขณะเดียวกันเสเฮงนะฮะคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับโอ้โหเปิดทีมชลบุรีนะครับเพราะอะไรเพราะว่า คือพอเจ้าตัวไม่ลงปกติเจ้าตัวเป็นสสเขตหนึ่งอยู่แล้วนะฮะเป็นหัวหน้าทีมปกติถ้าเป็นสสเขตหนึ่งหาเสียงจริงก็หาเสียงดูแลในเขตหนึ่งตัวเองหรืออาจจะไปช่วยเขตอื่นๆบ้างแต่ว่าพอเป็นสสเขตมันจะติดวงกรอบแต่ว่าด้วยภารกิจที่พรรคมอบให้มันใหญ่เกินนั้น
เขตหนึ่ง เป็นแม่ทัพไง
นะฮะเป็นแม่ทัพภาคตะวันออก <laughs> แล้วจะไปดูเขตหนึ่งของตัวเองมันก็นะ เขาเรียกว่ามันห่วงหน้าพะวงหลัง
อ๋อคือถ้าเป็นเขตเนี่ยแน่นอนการลงพื้นที่หาเสียงมันต้องต่อเนื่อง
ใช่แล้วตัวเองอยู่ในคือเอาละฐานคะแนนเสียงตัวเองอาจจะได้แต่คราวนี้ถ้าไม่อยู่ในเขตเลยเพราะเดี๋ยวไปเพชรบุรีบ้างไปจังหวัดอื่นๆเอ๊ะไม่มาเขตหนึ่งเดี๋ยวจะลงเลือกจะไปสู้เขาได้เหรอเนี่ยนะฮะ
<laughs> ก็ไม่ได้เนาะ
ที่สุดก็เลยตัดสินใจว่าถอยนะแล้วก็ให้ทีมงานให้น้องของภรรยาก็ถือว่าเป็นทีมงานที่เข้มแข็งและก็สู้มาด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือคุณแยมณภัสนันท์อรินทคุณวงศ์นะครับซึ่งก็เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดคือพูดง่ายๆก็เป็นคนรู้จักกันอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วล่ะแต่แค่ประกาศอย่างเป็นทางการวันนี้เปิดตัว10 คนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทีมชลบุรี จังหวัดชลบุรีของรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ค่ะ
คุณสุชาติก็บอกว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยนะที่จำเป็นที่จะไม่ได้ลงเขตก็คือว่าภารกิจที่ต้องดูแลพี่น้องนะทั้งภาคกลางตะวันออกกับตะวันตกก็เหมารวมหมดแหละนะครับภารกิจสำคัญมันต้องดูทั้งหมดแล้วก็ภารกิจตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ต้องดูทั้งหมดอีกพี่น้องแรงงานทั่วประเทศฉะนั้นแล้ววันนี้ให้ทีมงานนะลงแทนแต่ว่าตัวเองก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเชื่อว่าพี่น้องประชาชนได้ใจกับผลงานที่ผ่านมาแหละ
แต่การที่เจ้าตัวไม่ลงเองเนี่ยแปลว่าต้องมั่นใจว่าส่งแค่คุณแยมก็เอาอยู่เพราะว่าตอนปี
ครับ
62เนี่ยคุณสุชาติเนี่ยเอาชนะแล้วทิ้งห่างคู่แข่งไปเป็นหมื่นคือถึงได้เรียกว่าพลังใหม่ไงแต่เขตหนึ่งก็มีคู่แข่งคือก้าวไกลพี่หนุ่มคะ
ครับ
ก้าวไกลเขตหนึ่งเนี่ยทุกจังหวัดเนี่ยประมาทไม่ได้
โอ้โห อย่าลืมว่า บ้านใหญ่นะฮะคุณปลื้มไปสวมเสื้อเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะกระแสความนิยมของพรรคเพื่อไทย มันก็เข้ามาแย่งชิงได้พอสมควรน่าสนใจเป็นจังหวัดที่เดือดจริงๆนะชลบุรีนะครับและ
ค่ะ ค่ะ
TOP NEWS ของเราก็ปักหมุดว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เราจะไปจัดดีเบตสัญจรด้วยเอาของมาขายก่อนนะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันเวลาสถานที่อย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งเพื่อทราบนะ
ค่ะ แล้วก็จริงๆนอกจากสนามชลบุรีนะคะสำหรับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมีเวทีปราศัยพื้นที่ภาคอีสานอีกอย่างน้อยๆ3จังหวัดนะคะคุณวิทยาแก้วภราดัยค่ะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งดูแลภาคอีสานนะคะคุณวิทยาให้ข้อมูลว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีเวทีปราศัยใหญ่ของอีสาน3จังหวัด1คืออุดรนะคะอุดรนี่ก็เคยเป็นเมืองหลวงเพื่อไทยมาก่อนนะ
ครับ ครับ เมืองหลวงเพื่อไทยเมืองหลวงคนเสื้อแดงนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งจังหวัดขอนแก่น
โอ้ก็ใกล้เคียงกันสูสีกันแต่อาจจะมีบางเขตที่พรรคอื่นๆแทรกเข้าไปได้บ้างเขตหมอเปรมเขตใครต่อใครแต่โดยหลักเนี่ยยังเทมาที่เพื่อไทย
ค่ะแล้วก็สนามที่3อันนี้ยังลังเลระหว่างอุบลกับโคราช คือลุงตู่เนี่ยเป็นลูกอีสานเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามอีสานเนี่ยจะเป็นสนามที่เดือดมากที่รวมไทยสร้างชาติต้องเจาะให้ได้นะคะ
เบื้องต้นนะครับผมคิดว่าประมาณสัก3ที่นะฮะจังหวัดที่คิดว่าจะเป็นเป้าหมายก็คือจังหวัดอุดรธานีนะ จังหวัดขอนแก่นและก็อาจจะมีอุบลราชธานีหรือโคราชนะอยู่ที่การจัดระยะเวลานะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าท่านก็จะเดินทางอีสานมากพอสมควรเพราะพื้นที่มันใหญ่และก็จำนวนจังหวัดมันร่วม20จังหวัดนะครับ
และพอทราบไหมครับว่าลงพื้นที่วันไหนบ้าง
ยังไม่ได้กำหนดวันฮะแต่ตอนนี้กำลังจัดลำดับทั้งหมดทั่วประเทศว่าที่ท่านจำเป็นต้องไปจัดการปราศัยนะมีกี่จังหวัด นะครับแล้วก็คงจะจัดเวลาให้มากที่สุด เพราะว่าที่หารือกันก็ เชื่อว่าท่านนายกอาจจะต้องลาราชการบ้างนะเพื่อได้มีเวลาหาเสียงปราศัยมากขึ้นกว่าเดิมครับ
แม่ทัพน้อยภาคอีสานแต่หลายคนก็บอกคุณวิทยาเป็นคนใต้นะ
ครับ แม่ทัพใหญ่แต่ว่าชื่อน้อยก็เลยเป็นแม่ทัพน้อย
<laughs> คุณวิทยาแก้วภราดัยแต่ท่านมั่นใจว่ากระแสของพลเอกประยุทธ์ในอีสานเนี่ยสู้ได้
<laughs> ครับ ครับ
สู้อีกหลายๆคนได้
ก็รอดูกันแล้วกันนะฮะจากรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวจะไปพรรคพลังประชารัฐกันนิดหนึ่งนะฮะโอ้โหลุงป้อมวันนี้เมื่อวานเนี่ยนะได้ดูการพูดยาวนานมากนอกจากการปราศัยและมีลีลามีจังหวะของการตอบโต้นักข่าวนะครับวันนี้แพรวๆจริงๆนะฮะ <laughs> ล่าสุดนะฮะมีรายงานจากพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านรองนายก ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคด้วยเนี่ยนะฮะลงนามในคำสั่งของพรรคพลังประชารัฐในการแต่งตั้งรองเลขาธิการพรรคเพื่อให้การดำเนินงานของพรรคเนี่ยนะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ตั้งคุณสันพจน์สุขศรีเมืองนะครับอันนี้สส นครศรีธรรมราชนะฮะ เดิมทีเนี่ยก็มีดร.รงค์บุตรสวยขวัญกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เสริมเข้าไปอีกตอนนี้ถ้าหมายมั่นนะฮะที่นครศรีธรรมราชช่วงชิงก็ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์นะฮะพลังประชารัฐเจ้าของเก้าอี้เดิมจะรักษาไว้ได้ขนาดไหนอย่างไรและคนที่มาที่รวมไทยสร้างชาติตอนนี้ก็ตรึงกำลังกันเขาบอกว่าไม่รู้จะแบ่งกันลงตัวหรือเปล่าสำหรับนี้9 น่าจะไม่ใช่9น่าจะ10ซะด้วยซ้ำ
โห
9 9ใช่9 9เดือดเดือดเดือด
เดือดมากนะ นครศรีธรรมราชนะ
ครับ
แล้วช่วงนี้ลุงป้อมนี่ใจบันดาลแรงนะคะใส่เสื้ออิชชูไปไหนมาไหนตลอดนะเดินเนี่ยปลอเลยนะคะส่วนประชาธิปัตย์ค่ะหลังจากที่อลหม่านปาร์ตี้ลิสต์มาพอสมควรนะคะ
ครับ ครับ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เปิดตัวปาร์ตี้ลิสต์100 คนเรียบร้อยแล้วนะคะนำโดยคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์คุณนิพนธ์บุญญาณมณีแล้วก็คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์ค่ะวันนี้มีการประชุมเตรียมความพร้อมเปิดตัวผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์100 คนแสดงว่าเคาะแล้วนะ
เคาะแล้วเรียบร้อยฮะ primary vote เสร็จสรรพเรียบร้อย
คุณจุรินทร์บอกว่าสสบัญชีรายชื่อทั้งหมดเนี่ยผ่านการรับรองนะคะจากที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคแล้วคุณจุรินทร์ก็พาทุกคนไปสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะคุณจุรินทร์เนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เดินหน้าเข้าไปสู่การเลือกตั้งใครก็แล้วแต่ที่ปรามาสเราไว้เนี่ยขอให้ทัพหน้าของประชาธิปัตย์100 คนก็คือปาร์ตี้ลิสต์เหล่านี้เนี่ยนะคะถือยางลบค่ะพี่หนุ่มเอายางลบแท่งใหญ่ไปตระเวนลบคำปรามาสทั่วประเทศ
โอ้โห
<laughs> เราจะชนะการเลือกตั้ง
<laughs> เขิม
ไม่ธรรมดานะคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าการจัดทัพหาเสียงประชาธิปัตย์เนี่ยกลยุทธ์มันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมคะคือมีทัพหัวหน้าพรรคมีทัพเลขาธิการพรรคพี่ต่อประกาศเอาไว้ว่าถ้าประชาธิปัตย์ได้ต่ำกว่าเดิมคือ53เนี่ยนะเลิกเล่นการเมือง
ครับ ครับ ขอวางมือเลย
แล้วก็อีกหนึ่งทัพก็คืออดีตหัวหน้าพรรคคุณชวนคุณบัญญัติคุณอภิสิทธิ์จะมาช่วยกันหาเสียงเลือกตั้งส่วนปาร์ตี้ลิสต์ก็คือไม่มีคุณอภิสิทธิ์
วันก่อนนี้ไปช่วยหาเสียงที่นู่นแล้วนะคุณอภิสิทธิ์นะใต้สะพานพระราม
ที่ไหนคะ
8
อ๋อที่กรุงเทพ ก็เวทีนี้แหละที่คุณเดียประกาศว่าจะทวงคืนประชาธิปัตย์ในกทมไง
ครับนี่นะเอาฟังเสียงนิดนึงทีมงานดันเสียงขึ้นหน่อย
กฎระเบียบของกกต.โดย ที่สำคัญก็คือ ใครปรามาสเราไว้บ้าง ขอให้ทัพหน้าประชาธิปัตย์ทั้ง100 คน ช่วยกัน ถือยางลบ แท่งใหญ่ช่วยกันลบคำปรามาส และ นำพรรคไปสู่ความสำเร็จในการเลือกตั้งต่อไป ผมเรียนว่า
ปัด จากพรรคประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูที่แถวๆบางเขนกันนิดหนึ่งนะฮะภูมิใจไทยนะครับวันนี้ที่พรรคภูมิใจไทยมีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคก็โดยคุณสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนของพรรคนะครับก็มีการเปิดเผยภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยบอกว่าวันนี้ในที่ประชุมหารือกันเพื่อเสนอรับรองรายชื่อบุคคลที่จะสมัครรับเลือกตั้งในส่วนของเขตนะตอนนี้รับรองแล้ว391เขตจาก400หายอยู่ประมาณสัก9ท่านนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าความเห็นชอบที่สุดเคาะที่สุดจะดำเนินการอย่างไรหรือว่าจะส่งแค่391นะ เพื่อความถูกต้องนะฮะส่วนอีก9เขตก็รอดูยังพอมีเวลาอยู่นะครับเพราะว่าต้องเคาะที่สุดแล้วก็ถ้าทันก็อาจจะไปพร้อมกันในวันที่3ถ้าไม่ทันยังเลทได้ถึงวันไม่เกินวันที่7นะฮะ3 ถึง 7รับสมัครสสเขตก็รอดูอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรส่วนบัญชีรายชื่อคณะกรรมการบริหารพรรคได้รับรายชื่อจากคณะกรรมการสรรหาแล้วทั้ง100รายชื่อมีการจัดเรียงลำดับผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะและจะเปิดรายชื่อจริงๆในวันรับสมัครก็คือ4 เมษายน ตอนนี้1 ถึง 100เรียงมาแล้วเรียบร้อยก่อนหน้านั้นมี1 2 3 4 5ชัดเจน
ค่ะ
นะฮะเปิดเผยผ่านสื่อมามีชื่อของน้องเพลงด้วยนะครับ
ดิฉันไม่อยากจะคิดภาพอาทิตย์หน้าเลยนะคะว่าการเมืองจะร้อนขนาดไหนนะ
เดือดนะดุเดือด คือสู้คือกราฟิกตอนนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหทีละร้อยทีละร้อยที่ทำเจาะ insight เนี่ยน่าจะลำบากเหมือนกันนะคุณบิวนะรายการคุณบิวเนี่ย
ค่ะ
นี่คือภูมิใจไทยไปดูชาติไทย
ค่ะ
พรรคชาติไทยพัฒนากันหน่อย
อันนี้ก็ไม่แผ่ววันนี้ประชุมใหญ่สามัญนะคะก็วันนี้เนี่ยมีการประชุมเพื่อคัดเลือกกรรมการบริหารพรรคนะคะรวมไปถึงการประกาศเรื่องของนโยบายกรรมการบริหารพรรคที่เปลี่ยนเนี่ยก็หลักๆ3รายชื่อคือเพิ่มตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคเข้ามานะคะคนแรกคือคุณชาติชายพยุหนาวีชัยคุณกนกวงศ์ตระงานนะคะแล้วก็คุณสันติกีรนันท์ส่วนอีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ในการหาเสียงวันนี้คุณท็อปวราวุธเนี่ยมาในบทบาทสายบูนะคะประกาศกร้าวเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเราต้องมีผู้นำที่ทำให้
สีชมพูนะ
ประเทศไทยเนี่ยเราต้องมีผู้นำที่ดันให้เราเนี่ยไปอยู่ในเวทีโลกได้ต้องมีคนเก่งแล้วก็ยืนยันว่าชาติไทยพัฒนาไอ้นโยบายต่างๆเนี่ยที่ประกาศออกมาเนี่ยทำได้จริงไม่ได้มาจากการขี้โม้โอ้อวดแต่เราทำให้เห็นมานานแล้วเราไม่อยากจะไปแก้ปัญหาไอ้ลดแลกแจกแถมมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงก็ไม่รู้ว่ากระทบไปที่พรรคไหนหรือเปล่านะคะยืนยันว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริงคือชาติไทยพัฒนาเนี่ยลงพื้นที่แล้วไปฟังว่าชาวบ้านเดือดร้อนอะไรแล้วก็เอามาบรรจุในนโยบายของพรรคนั่นเอง
ครับนี่ชาติไทยพัฒนานะครับโอ้โหนี่ประชุม ใหญ่สามัญเนี่ยคนเยอะจริงๆเนี่ยนะฮะมีมติรับรองกรรมการบริหารพรรคด้วยพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงหน่อยนะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้มีการจัดประชุมใหญ่สามัญเหมือนกันนะครับตามข้อบังคับของพรรคการเมืองเพื่อให้กฎหมายของพรรคการเมืองที่มีการปรับแก้ต่างๆนานาจึงมีการปรับข้อบังคับของพรรคให้สอดคล้องกับกฎหมายของพรรคการเมืองนะครับซึ่งวันนี้ในที่ประชุมก็มีการรายงานเรื่องตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคที่มีการปรับเพิ่มเติมและทดแทนนะฮะเดิมทีก่อนหน้านี้ที่ประชุมก็มีมติเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือนายถากรตันทสิทธิ์ตำแหน่งเลขาธิการพรรคแทนนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนะฮะที่จะเป็นตัวแทนของพรรคในการลงหาเสียงช่วยศึกเลือกตั้งในฐานะของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโอ้โหเอาละสิ
โอ้ผู้พันปูน
เอานะ คนที่สองนะฮะแสดงว่าแคนดิเดตนายกของพรรคนี่มี2คน
มี3เลยค่ะพี่หนุ่ม
มี 3เลยใช่ไหมฮะ
มี 3ค่ะอีกคนก็คือคุณสุพันธ์มงคลสุธี
โอ้โห
คนนี้เนี่ยเป็นอดีต ประธานหอการค้า อันนี้เก่งด้านเศรษฐกิจนะคะผู้พันปุ่นก็เป็นคนที่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยบอกไงว่าเคยขับเครื่องบิน
อ้าว
F-16 หัวแหลมฟิวตีลังกาได้ด้วย
ครับน่าสนใจนะฮะก็มีตำแหน่งสำคัญเนี่ยมีคุณถากรนะครับมีคุณอุดมเดชรัตนเสถียรคุณสุธาชันแสงนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพนะครับคุณดลเหตระกูลคุณธวัชชัยสุทธิบงกฎนะครับอันนี้ตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคแล้วก็คุณณรงค์รุ่งธนวงศ์นะอันนี้เหรัญญิกของพรรคนะครับก็มีการปรับเพิ่มโดยสรุปพรรคนี้3เต็มแม็กเขาให้3ก็ส่งไป 3 สู้กับเพื่อไทยนะครับ
<laughs> อันนี้ถือว่าไปสู้กับเพื่อไทยนะคะ สองพรรคที่ประกาศเต็มแม็กเลย
ครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store